ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Car Garage ในประเทศไทย วันนี้เราจะพาไปชมรถที่ถือเป็นตำนานของ Volkswagen ที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Volkswagen Super Beetle สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความคลาสสิกในอดีตเข้ากับเทคโนโลยีและดีไซน์สมัยใหม่ ได้อย่างลงตัวบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่ return แต่คือการยกระดับให้สมกับยุคใหม่จริงๆ เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนเมื่อคุณเห็น Super Beetle รุ่นใหม่นี้ครั้งแรก จะสัมผัสได้ถึง ดี เอ็น เอ ดั้งเดิมของ Beetle ที่ทุกคนคุ้นเคย แต่ได้รับการปรับโฉมให้โฉบเฉี่ยว และล้ำสมัยขึ้นตัวรถยังคงรูปทรงโค้งมนทรงกลมเป็นเอกลักษณ์แต่เสริม ด้วยเส้นสายคมชัด และอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นด้านหน้ามาพร้อมชุดไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวบัมเปอร์หน้าแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความพรีเมียมฝากระโปรงหน้ายาวขึ้นเล็กน้อยทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้น ส่วนด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์โค้งมนแต่เพิ่มความทันสมัย ด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเต็มแนว พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ทำให้ตัวรถโดดเด่นสะดุดตา ภายในห้องโดยสาร Volkswagen ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้หรูหรา และล้ำเทคโนโลยีมากขึ้น คอนโซล หน้ามาพร้อมจอดิจิทัล ขนาด สิบสอง นิ้ว และจอกลางอินโฟเทน สิบห้า นิ้วรองรับระบบใหม่ล่าสุดของ Volkswagen Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงผู้ช่วย เอ ไอ อัจฉริยะพวงมาลัย ทรงท้ายตัดให้ feel สปอร์ตบวกกับไฟ Ambient และรอบห้องโดยสารที่เลือกสีได้หลากหลายเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีนั่งสบายแม้เดินทางไกลผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่มากขึ้นกว่ารุ่นเก่าทำให้ใช้งานได้จริงมากกว่าเดิมไฮไลท์ อีกอย่างคือหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาและเครื่องเสียงพรีเมียม Harman Kardon ที่เพิ่มอรรถรสทุกการเดินทางด้านสมรรถนะ Super Beetle สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง กลุ่มพลังรุ่นแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสามสิบ แรงม้าจับคู่เกียร์ dual clutch เจ็ด สปีด ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงภายใน หก ห้า วินาทีถือว่าเร็วกว่า Beetle รุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน ส่วนอีกเวอร์ชั่นคือรุ่นไฟฟ้ามอเตอร์คู่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ให้แรงบิดทันทีขับสนุก และน่าตื่นเต้นระยะทางวิ่งได้สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งและรองรับชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเพียง ยี่สิบห้า นาทีระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงใหม่ ให้เกาะถนนและนั่งสบายขึ้นด้วยในด้านความปลอดภัย Volkswagen จัดเต็มด้วย ระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Blind Spot Monitoring ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินและ ล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกการเดินทางสำหรับราคา Volkswagen Super Beetle สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สำหรับรุ่นเบนซิน ส่วนรุ่นไฟฟ้าเต็มระบบน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะ และชื่อเสียงของ Beetle แล้วถือว่าคุ้มค่า และน่าสนใจอย่างมากสรุปแล้ว Volkswagen Super Beetle สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การนำตำนานกลับมาผลิตใหม่ แต่คือการ reinvent ครั้งใหญ่ที่ผสมผสานเสน่ห์ดั้งเดิมกับความทันสมัยได้อย่างลงตัวใครที่เป็นแฟน Beetle หรือมองหารถคอมแพคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน <laughs>